ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่พระอังคาร นี่นะพระอังคารนะครับการต่อสู้การออกรบที่เหนื่อยมากเห็นไพ่ใบนี้ก็นักเรียนทั้งหลายที่เป็น สายพรหมญาณก็จะรู้ว่า ยังอยู่ในช่วงเวลาการออกรบการต่อสู้ที่เหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ยังต้องใช้ความรู้ความสามารถตัวเองเนี่ยในการฝ่าฟันอุปสรรคไปค่อนข้างมากมายพอสมควรนะครับ และที่สำคัญครับไพ่ที่พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเห็นไหมพระเทวะฤาษีพระฤาษีนะฮะ ก็ให้อยู่อย่างสมถะเรียบง่ายแล้วก็มีสติปัญญาความรู้ความสามารถในการ ดูแลนะครับธุรกิจให้ดี ฉะนั้นปีนี้ต้องบอกว่าลงทุนอย่าเยอะ ค้าขายไปวันต่อวันต่อเดือนต่อปีก็อย่าไปลงทุนที่มากจนเกินไปอย่าเงินอย่าจมมากอย่าใช้จ่ายเยอะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการช่วยเหลือจากภาครัฐใบนี้ก็บอกเลยว่าอย่าไปคาดหวัง พอไพ่พระอภัยมณีเมื่อสมุทรเนี่ยมันหมายถึงการล้อร้องแรกแหกกระเชอขอให้คนนู้นคนนี้ช่วยเนี่ย แต่ไพ่ใบบนบนข้างบนเนี่ยพระอภัยมณีก็เป่าปีใช่ ก็จะบอกว่า ปีนี้นะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน จะคาดหวังให้คนที่มีอำนาจมีเงินมีวาสนาบารมีมาช่วยเราเป็นเรื่องที่ยาก บุญเท่านั้นที่ผมเชื่อนะ ใบที่สองเนี่ยถือว่าถ้าเกิดคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมพอมีพอกินยอมรับในสิ่งที่มาอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าคุณรอดได้อย่างปลอดภัย อ่ะพระพรหมฤาษีนะครับต้องบอกว่าอย่าตอกย้ำในสิ่งที่ผมพูดเลยนะปีนี้ ช้างพีฤาษีผอมก็ต้องบอกว่าอยู่อย่างฤาษีครับกินดีอยู่ดีมีที่ไหนนะครับปีนี้ กินอย่างระมัดระวังการใช้จ่ายได้จะดีที่สุดครับเป็นไพ่ที่พูดถึงการใช้ชีวิตแบบสมถะเรียบง่ายแบบฤาษีชีไพรอีกแล้วนะครับ พระพายพูดถึงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องการทำธุรกิจการค้าการขายที่มันวูบวาบเหมือนลมร้อนพระพายนี่แปลว่าลมร้อนในเดือนเมษายนฉะนั้นก็ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อเข้าเข้าสู่ปีเมษายนเนี่ยเข้าปีงูเห่าไฟพ่นพิษอยู่เสมอเนี่ย ชีวิตย่ำแย่เลยนะครับถ้าสังเกตนะพอตั้งแต่เมษามาเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ย เข้ามาเยอะเลยนะตั้งแต่ ก่อนเมษาเนี่ยก็เจอแผ่นดินไหว นะครับมาเจอเรื่องของภูเขาไฟระเบิด มาเจอเรื่องของตอนนี้น้ำท่วมอีกแล้วนะครับมาเจอเรื่องสงครามใหญ่ที่ ทะลุไปที่อินเดียด้วยปากีสถานด้วยนะ เรื่องที่เดือนแรงจริงๆนะปีแรงจริงๆ